อุ้ยเลอนั่งลงค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยถอย
เออนั่งลงลูก
ถอย ถอยมือ ถอย ถอยมือ ถอยหน่อย นั่งลงค่ะ รอนะ ขอถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปนะ สวยจังเลย สวยจังเลย โอ้สวยจังเลย สวยสวยลูกสวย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 มองกล้องหน่อยสิ มองกล้องหน่อยสิ ไม่ได้ให้ชนกล้องลูก เฮ้ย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 
นี่ร่าเริง
พ่อปล่อยสายได้นะคะ
ร่าเริงเลยนะ
โอ้ย
มันจะเดินตามแม่ไหม
อะ
มันเดินตามแม่ไหม
เดิน
ข้างหลังเรามาพักนี่ บ้าน โอ้โหแม่มึง
ถ้าปล่อยตามได้นะเฮ้ยมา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 
เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าลงวิดีโอเขามีราคา ลงไว้อ่ะ
แต่มานี่ค่ะ
อ่าลองถามหน่อยดิ เออลองลองถามหน่อยเพราะว่า
แต่มานี่ค่ะ
มันมีวิดีโอตัวหนึ่งที่ดังของเขาอ่ะเขาก็
ได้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 โอ้ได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 ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ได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 ้ แต่มานี่ค่ะ ใครเนี่ย ใครเนี่ย เฮ้ย
ร้านจะไปไหนลูก
แต่แต่แต่มาเรียกมามามา โอ้โห อ่อนโยน